ตามหานักฟุตบอลที่อยู่ในการ์ดเกม
จะได้ไหมไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการพี่เป็ด
มือทอง
ไอ้ยาและอยู่กับผมพี่เป็ดน้ำเงินนะครับ
และพี่เป็ดโยครับผม
วันนี้เราอยู่กับกล่องอะไรครับเนี่ยนี่
Topps Merlin Value Box นะฮะ
แหมนะครับกล่องเล็กที่จริงใจนะครับ
นี่กล่องจิ๋วแต่แจ๋ว
นี่นะครับ Merlin Value Box ประจำฤดูกาลยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่นะครับหนึ่งกล่องมีทั้งหมดเจ็ดแพ็ค
นะ
หนึ่งแพ็คสี่ใบหนึ่งกล่องมีกี่ใบครับ
ใบนะครับ ยี่สิบแปดใบ
ว้าวคณิตคิดไวนี่นะครับตัวนี้จะไม่ใช่
ใช่ครับผม
Hobby Box แต่เป็น Value Box
Value ครับผม
แต่ว่า Value Box เนี่ยก็สามารถตามหาลายเซ็นได้เหมือนกันนะครับแม้
ใช่
Hobby Box เนี่ยจะการันตีลายเซ็นแต่
ใช่ครับ
Value เนี่ยก็ตามหาแต่
ตามหาได้ ความ
นอกจากจะตามหาลายเซ็น
ความพิเศษของมัน
ความพิเศษเราจะมาตามหาการ์ดเกมเกมเมอร์เมอร์ลินกันนะครับ
ใช่
มันจะเป็นเหมือนการ์ด ที ซี จีนะครับและนักฟุตบอลเนี่ยก็จะไปอยู่ในนั้น
ใช่ครับผม
คือแบบเท่และเมอร์ลินเกมเมอร์เนี่ยมันสามารถลุ้นใบ
สวยงามแน่นอน
run ได้ด้วยนะครับ และใบ
เท่าไหร่บ้างครับ
run เนี่ย เริ่มสูงสุดคือ เจ็ดสิบห้าห้าสิบ
อุ้ย
ยี่สิบห้าทับสิบ และ one of one คือเท่แน่นอนมันจะเป็นเมอร์ลินเกมเมอร์และน่าจะเป็น superfractor
และ one of one อุ้ย สวยเท่ใช่ครับ
คือเราก็คงมาตามหา one of one นั่นแหละไอ้ย่าแล้ววันนี้เราจะเปิดด้วยกันทั้งหมด
สองกล่อง
สองกล่อง เดี๋ยวเรามาแข่งกันนะครับ
ไม่ นะครับ ว่าใครจะฮิตกว่า
จะมาดูอ่า เออแต่ว่าผมมาตามหาเกมเมอร์ one of one
ใช่ผมผมเอาถ้าออกก็ดีใจนะนี่
นะครับ อ่าก็ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับตามหาเมอร์ลินเกมเมอร์เว้ยมา
ครับ ไปลุย
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า
มาดูกันนะครับนี่
กล่องไหนก่อนดีกว่า เริ่มที่ใคร
เราเปิดพร้อมกันเลยไหมหรือว่าไง
คุณก่อนก็ได้ไปทีละกล่องอะ
โอเค ผมผมขอให้ออกพอ
เอออะไรออกครับ
Insert Gamer
เฮ้ย นักเบรกทำไมคุณแกะไม่ได้เนี่ย
โอ้ผมมันเหนียว ของดีของดีมักเหนียวเสมอ
ไอ้อะ นี่ ไม่อาบน้ำหรือเปล่า
<laughs> ครับผมลืม มาดูกันว่ามีกี่ซอง
นี่นะครับ เมอร์ลิน นี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเรียบร้อยนะครับ
หกเจ็ดนี่เนี่ยครับนี่ซองหน้าตาเมอร์ลินอ่าไป
เจ็ดซองนะ หนึ่งซองก็จะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับมาคนละครึ่งนะ
ไปแบบไวๆ สี่ใบ ไปแบบไวๆอ่า
มา สี่ใบเท่านั้น
เมอร์ลินเกมเมอร์
นี่อันโยนี่ใบแรกนี่นะตาการ์ดก็เป็นประมาณนี้นะทุกคน
เออแล้วมันตามหาพวกแบบใบ run ได้ด้วยนะ
ใช่การ์ดสวยมาก
สี่ใบอ่ะ นี่ใบ base นะครับ นี่มาคัสซูราม
นี่
เฮ้ย
อุ้ยโยกิเลสนะ
โยเคเลส
คามา ร่านะครับผม
Who is scary อ่ามีใครอีก
บาโคร่า เอ้ย พอคาวาซี่
คูบาซี่ นี่ อันนี้เป็น insert นะครับ Enrage Alchemy
ใช่ เป็น insert ตำนานนะ ออกเฉพาะใบที่เป็นนักเตะตำนาน แล้วก็เซตโก้นะ ใบสุดท้ายของผม
เฮ้ย run นี่ ของคุณน่ะโห
อุ้ย นี่ไงเก้าทับสองห้าศูนย์
run ไหน
เชสโก้นี่
นี่ เป็นสมินเซโซ
ช่วงนี้แฟนแมนยูรักเลย เชสโก้
นี่แต่นี้เป็นชุดกับไลซิกอ่า
อ่า ลาซิกนะ
มาแล้วหนึ่ง run มาซองที่สามและสี่
ได้ครับ
ฮึบอ่ะของผมจะเป็นมูซ่าอุ้ย
อุ้ยอุ้ยใบหลังอะไรสีดำหรือเปล่า insert หรือว่าอะไร
ทับสิบหรอ
อุ้ยไม่ใช่ insert
ฟึบเป็น insert Mystery Night
อืม
ยูนุสมูซ่าจากเอซีมิลาน
อ่า มิกกี้มัวนะครับผมนี่วัดเจน
ไม่กี่มัว ไปครับ
แล้วก็ใบสุดท้ายใบหลัง
อุ้ย เป็น
เป็นลุยลุยใช่จากยูเวนตุสนะเป็นใบ insert
ว้าว ดากาสุย นี่ เหมือนเป็นลายสีด้วยนะ
ใช่
น่าจะเป็น sparkle นี่
สวยมาก
ลายมัน sparkle โอเคเฮ้ยซองท้ายเหรอ
ใช
อัน่นี้ซองที่ห้าและหก
ใช่ครับ
ของกล่องแรก
เอามาหน่อย
ครับผมเมอร์ลินกาเกมเมอร์ต้องมานะ
เจ๋งครับ
แล้วก็มีคลาสตินี่ใคร
อืมแต่การ์ดสวยมากเลยนะ
ลีรอยซัน ใช่ สวย การ์ดเป็นโคมแข็งด้วย และอู้เป็นไง
ใช่ โคพาเมอร์โหยตรงรุ่นเลยนะ
น้องหนาวนี่ดู
เหมาะกับเสื้อคุณเลย
หืม
นี่
ตรงรุ่นแน่นอน โคพามือ
ใช่
โคตรเท่แล้วเป็น sparkle
ใช่ครับ
ไงผมมือดีนะ
สวย
อ่าสวยพี่สวยไป
อ่าโรบินนะจากแอปมาดริดนะครับนี่บลงบลงดอล่าสุดอุสมานนะครับผมนี่
อ่าใครวะเนี่ย แดงเบเล่ อันนี้ใคร
เขาชื่ออะไรไมเกอร์เหรอ
ไมเคิลโอ้โหชื่ออ่านยากมาก
นี่แล้วก็ฟาเตซี่นะครับจาก
เดวิดเดฟาราซีอินเตอร์มิลานนี้เป็น
อืม อืม
เฟรดเฟรดเตซี่
อ่ะมาซองสุดท้ายในกล่องแรก
ใช่ ขอให้ออกมาแน่
ไหนเกมเมอร์เราอะ มาแน่แม่จ๋า
มาดูกัน
ครับผม
เฮ้ยมีใบพิเศษอยู่นะด้านหลัง
ฟึบยูอันนี้ชื่อไม่ใช่ยูยึดด้วยนะ ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้โห
แอซิชยากมาก และ sparkle เป็น ว้าวโอ้โหแฟนคลับมาดริด
วาเวเด้ ใช่ครับนี่มาดริดมาเชลซีมาแต่ผมใส่เสื้ออาร์เซนอล
แต่คุณใส่เสื้อ แต่เสื้อไม่อ๋อไม่ใช่มาดริดนะเสื้อนี่นะ
ครับผม
sparkle ไอ้ยากล่องแรกเรายังไม่ได้เมอร์ลินเกมเมอร์
ใช่แต่ว่าอุ้ยการ์ดถือว่าสวยมากๆเลยทุกคนใช่
ได้มาหนึ่ง run ไปกล่องที่สองและกล่องสุดท้าย
มาดูกัน
มาครับผมกล่องที่สองกล่องที่สองพยองเดช
อืมเฮ้ยเอียงเอียง
เอียงเอียงแบบนี้ โอ้โห
เอียงเอียงเลยเจ็ดซองครบไหม
มาเอาสามเอาไปสี่ไปนี่มาเมอร์ลินเกมเมอร์ one of one มา
มาดู กัน ขอเซ็นหน่อย
ครับ ไม่เซ็นก็เกมเมอร์อ่ะต้องมาแล้ว
ใช
มา
่นี่นะ
ไป โอ้โห
เฮ้ย
นี่
เฮเว่น
Heaven Heaven
เฮเว่นนะครับเฮ้ยของผมได้ไปร้านอีกแล้วอ่ะ
อู้ คนนี้คนดีนะ
ฮอยลุน
ฮารุนและ Sparkle
อาร์ซี
โอ้โห ใครวะเนี่ย
เกเบลเหรอ
วิโก้เกเบลจากอาเบไรซิเป็น อาร์ ซี Sparkle
อืม อ่าดูของผมบ้างเบิร์กบอลนี่หนุ่มหล่อเบิร์กบอลจากสเปอร์นะหุ้ยนอยเออร์
ครับ โคตรเท่อะ อุ้ยยาหน่อยเออ
นอยเออร์นะครับแล้วก็ใครเอ่ย
อันนี้ ไม่รู้อาเดเลช
มาริโอเหรอ
มาริโออาเดเลลันเหรอ
แล้วก็ไปรัน
อุ้ยใครอะอุ้ยโอ้โห
ไปกันที่เดอะพอนะครับหนึ่งห้าสองทับสองห้าศูนย์
โรดิโก้ ว้าวโรดิโก้เดอะปอ่ล
นี สวยมาก
ยังยังไม่มาอีก โอ้โหมาเฮ้อะ โอ้โห ดูจากสีแล้ว
มายังมายัง
นั่นน่าจะยังด้วย โอ้โห นี่ฟิลโฟเดน อุ้ยมันกลับหัวกลับหางมา และ ว้าย
อุ้ยเป็น insert อีกแล้ว
เป็น insert ลูอิสเกรี่นี่
นะลุยส์แกรี่นะ อาร์ ซี ด้วยนะ
Chosen One เมอร์ลิน Chosen One สวยอะ
ใช่ สวยมากมาของผมจิเกียนไลท์นะครับช่วงนี้โอ้โหเห็นกระแสดีมากดิเกียนไลท์ช่วงนี้
อืมเขาบอกว่าเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในโลก
ใช่
นะ
แล้วก็ไปกันต่อดิบาร่านะครับ
ครับผมใบสุดท้าย
แล้วก็ใบสุดท้ายอุ้ย
Sparkle มาอีกแล้ว
สปาร์เกิลไปกันที่อ่ายูนิเกนเหรอ
ใช่ไหม Jasper Unigen มาพี
อ่านี่นะครับ
เอสวี
อาร์ซี
High Open
ด้วย นี่
มาผมซองสุดท้ายแล้ว ซองนี้เมอร์ลิน มาเฮ้เกมเมอร์
มาหน่อยมาหน่อย
มาหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยจะบอกนะ
ใช่ปะเนี่ย ไม่รู้ ไม่น่าใช่ นี่เป็นเรเวอร์ ปุ๊บ และ Sparkle
เป็น
โอ้โห
ฟิมปง
ฟิมป้ง ฟิมป้ง นี่เด็กใหม่ลิเวอร์พูลนะจิมมี่ฟิมป้ง
นะครับ อืม คราเบนนะผมแมนซิตี้อาร์ซีด้วยน่าจะเด็กน้อยนี่
โอ้โหใครวะเนี่ย ไหนอะ โอ้
วัตกินนะครับนี่สวยงามแล้วก็นี่เลยโอ้ย
วัตชิน โอ้โห คนนี้แบบ
ไปเมืองหนาวนะ
คือตอนนี้คือนี่อยู่กับลอนดอน
ใช่แล้วก็กัววานี่มาสุดท้าย
ค่านาโช
มาซองสุดท้ายมาไหม
ได้ ได้โค้ชใหม่ด้วยนะ
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหม
ผมแมนยูได้เยอะนะ แมนยูนี่มาได้สามใบแล้วเนี่ย ซองนี้แหละ
มันมี insert ตำนานด้วย
เฮ้ย
insert ตำนาน
อ๋อ ถ้าถ้ามีสัตว์ตำนานนี่เกมเมอร์เราอะ
รอก่อน
<laughs>
ไปหุยนี่ไงดูเอนะครับผม
ดูเอดูเอ ร้อนแรงมากกำลังกลับมานะ
แล้วก็วิลเลียมนี่
นะครับใบสุดท้าย
แล้วก็ไปสุดท้ายตำนานจะได้ใคร หัวโล้นพิดโดอะไรไหมไม่ใช่อุ้ยองลี
อุ้ย ไม่ใช่ เชียรี่ เอเลช
อุ้ย
อาเคมี
สวยมากนะครับองลีนี่อุ้ย
นี่ มา
นี่
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไป recap กันครับ
โอเค
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามา recap การ์ดที่เราได้นะจากสองกล่องนะครับ
แคปกันนะ
อ่ะ base อยู่ไหน
นี่ครับเบสล้วน
นี่ครับกล่อง base นี่นะครับสองกล่องก็จะได้ประมาณนี้
อุ้ยคุ้มเลยนะ สวยมาก
เออสวยนะไหนเออใกล้ๆนี่
นี่ใครชอบการ์ดเยอะๆนะจัดได้เลยนะหนึ่งกล่องยี่สิบแปดใบ
อือหือ นี่นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ base แต่เป็น refractor นะ ก็จะมีวิ่งวับนิดหน่อย
นี่
อ่า แล้วก็มันจะเป็น sparkle ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะ
อืม
นี่นะครับ มันก็จะเป็นลายแบบสี
เก็ตๆหน่อย
อ่าสเก็ตดาวตกปะ
อืม
สวยนะ นี่นะครับ ดักกัตรุยนี่โคพาเมอร์เท่มากนะครับ นี่มีบาเบเด้นี่นะครับ สวยมาก
แล้วก็ insert ที่เป็นตำนานนะเขาชื่อรุ่นว่าอะไรนะ
ครับ English Alchemy yeah สำเนียงได้นะ
อ่า ได้อยู่ครับนี่นะครับได้เป็นองลีกับอ่า
เดโก้
เดโก้นะครับนี่
นี่น้องลีเดโก้
บาซ่าด้วยกันเลย
อ่า แล้วก็มีแบบพวก insert เป็น ไม่เอ่อ Mystic Knight กับ Merlin Chosen One นะครับ เป็นลูอิสกิลี่กับมูซ่านี่
สวยมาก เราเปิดไปสองกล่องได้มาทั้งหมดสี่ insert เลยนะ
ซีนเซอร์สวยอ่ะแล้วก็มีสองใบ
ใช่ ไปรัน
run
มา
เป็นสองห้าศูนย์ทั้งสองใบนะครับ นี่กองหน้าคนปัจจุบันของแมนยูฮอตนะคนนี้เบนจามินเซโก้
อืม เชโก้นะครับ
แฟนแมนยูบอกว่ายิงบ้าง
นี่บ้าง
ยิงบ้าง
เห็นเขาบอกบอลไม่ถึง
บอลไม่ถึง
แล้วก็องครักษ์เมสซี่นะครับนี่
เดอะปอล
เดอะบอลนะ
แมสซี่อยู่ไหนเดอะปอลอยู่นั่น
ไปรันด้วย ใช่ครับผม
นะเป็นไงบ้างครับเมอริน
ผมค่อนข้างแบบว่า
ประทับใจเพราะว่า
ประทับใจเลยครับการ์ดสวยแล้วก็ insert มากมายเลยใช่
อือหือ แล้วที่สำคัญมันเป็นการ์ดโคมอ่ะ มันเป็นการ์ดเคลือบอ่ะ แข็งอ่ะอ่าดีนะ
ใช่
แล้วก็แบบลุ้น คือเท่าที่เปิดมาเนี่ย เหมือนแบบว่าหนึ่งกล่องแทบจะได้หนึ่งใบ run
ใช
คือ่ เขาอาจจะไม่การันตีแหละ แต่ว่าก็สามารถตามหาใบ run ได้
ก็มีลุ้นวันวันได้ด้วยนะ
อ่า one of one ห่
ใช
รือลายเซ็น
ใช่ครับผม
ที่เราไม่ได้ รวมไปถึงเมอรินเกมเมอร์วันนี้ที่เราไม่ได้เสียดายแต่ไม่เป็นไร
นี่ นี่ รอบหน้าเข้ามาแก้มือใหม่
แต่ว่าเขาบอกว่าที่หน้าร้าน The Cardster นี่คือเมอรินเกมเมอร์นี่พรึบ
อุ้ย คนมาซื้อเปิดได้กันกระจาย
โอ้โหทับเขาบอกว่าทับสามทับสิบมาแล้วทำไมเราไม่ได้เนี่ย
โอ้โหย เราคัดเกลือให้ลูกค้า
อ๋อ คือเขาได้ของดีแล้วถ้าอยาก่ได้กล่องนี้เนี่ยซื้อได้ที่ไหนครับ
ใช เมกาสะพานเหล็กชั้นห้า ห้องเอ
อ่าที่
ห้าหนึ่งหก
อ่า ที่ร้าน The Cardster นะครับ
ใช
มาได้เลยนะ
่
ราคาหนึ่งกล่องแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหรือถ้าไม่สะดวกมาหน้าร้าน
อุ้ย
ทางออนไลน์เราก็มี
ถูกต้อง
ทุกช่องทางได้เลยตรงนี้
ครับผม
โอ้โห
นี่
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ อยากให้พี่เป็ดเนี่ยมารีวิว หรือว่ามาเปิดกล่องอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยากให้เปิดกล่องไหน เปิดกล่องอะไรกล่องบอล
ไหนอ่า
กล่อง เอฟ วัน ดิสนีย์ มาเวล Star Wars หรือจะอะไร ลองคอมเมนต์มานะคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ
คอมเมนต์ได้เลย อ่า
ก็วันนี้พี่เป็ดน้ำเงิน
ได้พี่เป็ดโยก
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาตามหา One of One กันอีก
เต็งแก้มือแน่นอน
ไปลาไปก่อนกับเมอริน yes
ไป